สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับรายการ YuGikung CastingGamer อยู่กับผมยูกินะ วันนี้ผมจะมาสอนเครื่องปั้มหินนะครับ หรือสอนทำเครื่องปั้มหินหรือ copper นั่นเองนะครับแบบง่ายๆครับมาเริ่มกันเลย วาง อย่างนี้ก่อนนะครับ ก็ขุดตรงนี้ออกสักสองบล็อก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ นี่ครับ วางไว้สักประมาณนี้ ขึ้นสองขั้นพอ สามเลยครับ ผมรีบแคสไปแล้ว วางกระบาไว้ตรงนี้ครับระวางน้ำไว้ตรงบล็อกสองบล็อกครับ อันนี้สำหรับใครไม่รู้นะครับแต่ถ้าใครรู้ก็ ไม่เป็นไรนะครับ หรือถ้าป้องกันลาวาทำแบบนี้ ครับก็แบบนี้เลยครับ จบคลิปเลยก็แล้วกันนะครับ บ๊ายบายครับ ใช้ได้จริงนะครับ ครับแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย